เออเจริญพรญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา อาตมาจะได้เล่าเรื่องประวัติการเป็นมาของวัดถ้ำร้อยรู อธิบายให้โยมได้รู้ได้เข้าใจ ในการเป็นมาก่อนที่จะได้มาสร้างวัดแห่งนี้ เริ่มแรกทีเดียวอาตมาได้เดินธุดงค์มา มาเจอถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วอาตมาก็เข้าไปอยู่ปฏิบัติ อยู่ได้นานถึงสิบกว่าวันแล้วก็ออกไปแล้วก็ ออกพรรษาแล้วอาตมาจะเข้ามาอีกทีหนึ่ง ปฏิบัติต่ออีก อย่างที่เดิมทีนี้มีโยม เขามาเห็น ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ว่าง และมีหินเยอะปลูกของไม่ได้ แต่เป็นที่ของเอกชน เขาก็เลยมาปรึกษา ว่าจะ หาเงินมาซื้อที่ตรงนี้สร้างวัด อาตมาก็บอกอ่ะแล้วแต่โยม โยมเขาก็ ตกลงหาศรัทธาเข้ามา ช่วยซื้อที่ดินแหล่งนี้แห่งนี้ เพื่อเป็น วัดหรือเป็นสำนักสงฆ์ ที่ตรงนี้ ถ้าจะ ดูให้มันดีมันจะเป็นที่ คล้ายๆกับเป็นเมืองพญานาค มีอายุ มานานเป็นหลายหมื่นปี เพราะมันมีที่ แปลกหูแปลกตาอยู่หลายแห่งที่เรา เห็นได้ว่ามันเป็นการสร้างจากฝีมือของมนุษย์หรือผู้ที่ เขามีฤทธิ์เดชในสมัย ก่อนๆที่ผ่านมา อาตมาก็ได้มาสร้างตรงนี้อยู่ได้สามปี นี่เป็นปีที่สาม ก็ได้พาญาติโยม ประพฤติปฏิบัติธรรมมาปีละครั้ง ปีนี้ก็จะเริ่ม พาปฏิบัติในวันที่ยี่สิบหกธันวานี้จนถึงวันที่หนึ่งมกราเป็นครั้งที่สาม ถ้าญาติโยมท่านใด มีความตั้งใจในการมุ่งมั่นในการปฏิบัติ เพื่อ เสริมบารมีหรือเพื่อหาทางพ้นทุกข์ เข้ามา ร่วมปฏิบัติในทางในที่วัดนี้ได้ เพราะอาตมาจะได้ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติให้ ให้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ อาตมามีความตั้งใจจริงในการสร้างวัดในครั้งนี้ เพื่อจะนำพาญาติโยมผู้มีบุญบารมี นำพาประพฤติปฏิบัติ ให้ถึงธรรมอันสูงสุดคือธรรม แห่งความสุขคือธรรมของพระนิพพาน เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้เข้าถึง พวกเราถ้ามีบุญบารมีเก่ามากก็สามารถปฏิบัติเข้าไปถึงได้ เพราะถ้ามีผู้แนะนำให้ถูกทาง เดินทางให้ถูกไม่เดินทางให้ผิดเราก็ไปถึงได้เช่นกัน สถานที่ตรงนี้ห่างจากหมู่บ้าน หรือจากถนนหลวงมาประมาณ ห้าถึงหก โล เป็นทางที่ลำบากหน่อย ที่อยู่ก็คือบ้านโคกเขา ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าโยมท่านใดสนใจในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อแสวงหาบุญบารมี เพิ่มเติมให้แก่ตนหรือเพื่อ บุญบารมีในทางพ้นทุกข์ เข้ามาประพฤติปฏิบัติได้ เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่สงบดีไม่มีความวุ่นวาย เงียบสงบ เหมาะสำหรับที่จะบำเพ็ญภาวนา แล้วก็มีถ้ำ ให้ภาวนา อย่างสบายอากาศถ่ายเทดี มีน้ำมีอะไรใช้ให้สะดวก ห้องน้ำห้องพักมีให้ใช้ ตามสะดวกตามความสบาย ขอให้ญาติโยมผู้ที่มีบุญบารมีหรือผู้ที่แสวงหา ในการสร้างบารมีเข้ามา ช่วยสร้าง บารมีของตนหรือสร้างพุทธศาสนานำพา ตนให้ขึ้นไปสู่ที่สูงให้พ้นจากทุกข์ทางโลก และเข้าสู่ทุกข์ทางธรรม เป็นสุขอันแท้จริง พ้นจากความวุ่นวายทั้งหลาย เป็นสุขที่พระพุทธเจ้า รู้ได้เห็น ได้นำมาสอนมาแนะนำให้เราเพื่อเข้าถึงเช่นกัน ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ได้ดู ได้ฟัง ขอให้มีความเจริญในธรรมตั้งมั่นอยู่ในศีลในพระธรรมคำสอน ของพระพุทธองค์เพราะเป็นทางออกจากทุกข์อย่างแท้จริง ขอให้เจริญด้วยบุญด้วยกุศลทุกท่านทุกคนเทอญ